ครับคู่นี้ครับ คู่สุดท้ายในรอบแรกเกมอ้าวเข้าเฉย <laughs> ดูครับผู้รักษาประตู ทะลุเฉยครับ จังหวะยิงนี่ครับเปิดมาไม่กี่อึดใจเอาเตะแป๊กเนี่ยแล้วไปเก็บมาจังหวะ2คือชาร์จงานแล้วยิงก็ไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าโอ้โหรับไม่ออกรับไม่อยู่ ทะลุตัวเข้าไปเลย KM ปล้นแชมป์สีส้ม KMI นำ 1-0 โอ้โหตั้งแต่นาทีแรกเลยครับ แล้ว กินข้าวแล้วก็ไปไปไง น้าหนุ่มแกกินข้าว เกือบดราม่าแล้วแต่บอกว่าทำไมผมไม่มีนี่เลย ให้ฟาวล์เลยครับ เป็นปล้นแชมป์ฟาวล์เลยครับ เป็น KM ฟาวล์ครับ KM ฟาวล์ ข้ามมาหมุนครึง แล้วก็ทางขวา ดูครับส่งแบบไม่มอง <laughs> มีหมูกรอบมาใหม่ด้วยฮะ บอล ออกมาไม่ได้ไปอ่ะ บอล แรงครับ ย้อนกลับมาให้ผู้รักษาประตู แล้วก็ออกบอลพุ่งๆเฮ้ยพักหลัง เป็นไงเหนือ ใช้หลังพักบอลครับ มาอีกทีหนึ่งล็อกซ้ายล็อกขวาเคลียร์ครับปล้นแชมป์ คืนหลังมาก่อนครับครับให้เข้าในมาชิงบอล 1-2 แล้วล็อกซ้าย ให้แล้วได้ยิง2เลยครับ เอาของพี่ไป2-0แล้ว ข้างบนหมูกรอบเผื่อด้วย2อะไรครับ นำไวแล้วก็ได้ประตูที่2ไวนะฮะแป๊บเดียว KMI นำปล้นแชมป์ไปแล้วครับ2แค่3นาทีนี่นำ 2-0 แล้วนะฮะ ซ้ายปล้นแชมป์ ใส่ซ้ายไม่ตรงเพื่อนครับ ต้นแชมป์บังแล้ว โอ้ยสไลด์ด้านหลังอันตรายอะ จริงไม่น่าสไลด์นะครับบอล เขาบังด้านหลัง อุ้ยเต็มเต็มครับมา อัดเต็มเต็มเลยครับ เอาขึ้นมาเองครับปล้นแชมป์ทางซ้าย โยกตัดใน เสียบอลตรงกลางเอาอีกแล้ว แล้ว KM หลุดมา 3-1 โล่งๆอย่างนี้ ยิงโอ้ยเกียยิงแป๊กไกลมันดีเข้าเฉย <laughs> นี่มีท่าดีใจด้วยหนีไม่เป็น3ตรงเลยครับ จริงๆแป๊กเลยนะกลายเป็นดีครับ โอ้โหนำ5 นาที3ลูกครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับปล้นแชมป์ครับ พยายามจะบีบเร็วเลยครับ ได้ทุ่มแล้วครับปล้นแชมป์ เคาะมาเบาไปอีก แต่สวยครับเอาครับ KMI 48แล้วให้ป้ายมาเสาสองผู้รักษาประตูคราวนี้รับได้แล้วฮะ เนี่ยเพิ่งจะเห็นผู้รักษาประตูรับเนี่ย ระวังกันครับอ่ะ ฉือ มีหมูกรอบด้วย ซอสอย่างเค แต่ไม่มีน้ำให้บอสอาร์นะ <laughs> เอ้าประตูเป็นอะไรครับ โอ้โหขอดูภาพช้าหน่อยได้ไหม อยู่ดีก็หงายหลัง โอ้โหรับกระเฉาะ <laughs> หงายหลังเองเฉย <laughs> เหลือจะเชื่อ โอ้โหดูครับผู้รักษาประตูเอ้าแล้วอย่างนี้รอดไหมไม่เหลือครับโอ้สี่ตงไปแล้วครับ นี่ไปเสียบอลหน้าประตูครับปล้นแชมป์แล้วคึงหลอก โหดร้ายมากนะ คึงเข้าขวาล็อกกลับมาเข้าซ้าย หนีเห่าไปเป็น 4-0 แล้วครับ ปล้นแชมป์แมตช์แรกก็ยังทรงดีๆอยู่นะมาแบบนี้เนี่ย ครับแทงออกมาทางซ้ายโล่งเลยครับ แล้วจ่ายย้อนหลัง เสร็จผู้เล่น KMI ให้มาดูว่าคึงหนีบิด มาแล้วแตะอ้อมสุดริมเส้น มองข้างในเอายึกยักแล้วป้ายใส่ขวาแป๊กแป๊ก สามบอล ทะลักมาเคมแตะหนี บอลออกข้างครับ ทุ่มโอ้โหมง ดีดทิ้งออกมาครับ บนแชมป์ อาจจะเตะสวน บอลออกข้างไปฮะ ได้แต่ไม่เปิด <laughs> เกี่ยวบอลดีครับแล้ว เลือกเปิดฉลับ ยังมีได้ยิงโอ้โหว้าวแล้วเตะ <laughs> ล้มไปเอง พยายามจะโยกไปเองครับหมายเลข11ให้เข้าในมาเคาะ 1-2 แล้วเปิดไม่ถึงบอลครับมาไปยืนรอ ฟังกัสซูมออกหน่อยไหม เอาที่บอล บังกัสซูมออกหน่อยไหมฮะได้ยิงปัดแล้วคราวนี้ปัด เจอดักอีกแล้วครับ เกมไอเข้าในโล่งๆแล้วก็ปาดมาอย่างนี้ไม่เหลือครับ ขยับหนีเป็น5-0 อ้าว6เลยครับโอ้โห เป็นสกอร์ที่ขาดที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ มีมาในรอบแรกเนี่ยโอ้โหเสาแรกยิงไงก็เข้าแล้ว บอลไม่กินแล้วผมเสร็จผม แดกก่อน
ครับสนาม A นะครับ เตรียม standby นะครับ คู่ชิงอันดับที่ 9 นะครับ ในสนาม A นี่จะไซมูนครับจะพบกับอัลสตาร์ทีรูมครับ ในคู่ชิงอันดับ 9 ครับ ขอเชิญ standby ที่สนาม A ได้เลยครับไซมูนกับอัลสตาร์ทีรูมครับ
คืนกลับโอ้ต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูเลยครับปล้นแชมป์
ส่วนสนาม B นะครับในรุ่น senior ครับคู่ชิงอันดับ 5 ครับ
ยิงไกลก็ชนเสาออก <laughs> ไปชนเสาออกด้วยไปเหลี่ยมนอกนะฮะเหลือประมาณ3นาทีนะครับกับการตามหลัง แค่6ประตูนะ6ประตู <laughs> เป็นกำลังใจให้เสมอ เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้จะเป็น รอบรองแล้วนะฮะ รอบชิงเหรอ อ๋อชิงอันดับ3ของรุ่นซีเนียร์นะฮะซึ่ง เจอทีมอะไรระหว่างเจอทีมอะไรเราก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอประกาศจากทาง
ส่วนสนาม B นะครับในรุ่น junior ครับ
พี่ตูน นะฮะ
คู่ที่ 9 ครับหัวตะเข้ครับจะพบกับคิงมงกุฎครับ standby ได้ที่สนาม B เลยครับ
ตัวใหญ่เว้ย มาอีกแล้วครับ KMI ให้ เปิดย้อนหลังมาฉลับหรือเปล่า
ส่วนสนาม C ครับในรุ่น senior ครับ จะเป็นการ สนาม C ครับจะเป็นการชิงอันดับ 3 ในรุ่น senior ครับ AC Reunion ครับจะพบกับฟลิปบอมครับ
คู่ต่อไปเป็น AC Reunion เจอกับ
standby ได้ที่สนาม C ครับ
Fist Bomb นะฮะ เดี๋ยวเวลาไม่เยอะแล้วครับดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์นะฮะที่จะยิงถึง6ลูกเพื่อเสมอนะครับ
ส่วนสนาม D ครับ standby รอได้เลยครับในรุ่น super senior ครับ บัฟฟี่ ยูไนเต็ดครับจะพบกับซินเนจี้34ครับ standby ได้ที่สนาม D เลยครับ
พยายามแหวกไปเองครับแหม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1ปล้นแชมป์ เอา killer pass แล้วปูชนเสา เก็บแถวสองให้จับแล้วยิงติด อยู่บนเส้น <laughs> ไม่ได้ ตีไข่แตกไม่ได้ครับ ไปกันต่อครับปล้นแชมป์ให้ย้อนหลังโอ้โหขาแทบฉีก <laughs> เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้ จะมีคู่ชิงที่3นะครับของรุ่น ซีเนียร์ แล้วก็ดูจังหวะนี้ครับหลุดมา ยิง ไปยิงนะครับไม่ได้ส่งให้เพื่อน แล้วก็จบเลยครับ ผู้เสียบมิดยาวครับปล้นแชมป์แพ้ดวง ปล้นแชมป์แพ้ดวง ให้กับ KMITL ไปครับ 6-0